สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะคะ ชื่อรุ่งนภาโฮมสเตย์ค่ะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ตำบลชะอมนะคะทุกคน วันนี้เรามากับเพื่อนๆนะคะ ประมาณสิบกว่าท่านนะคะ ก็มารถสามคันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดนาฬิกานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ คนนี้ก็จะเป็นคนที่หล่อสุดในกลุ่มนะคะ ชื่อคุณฟุกค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันเลยนะคะ
เราเข้าที่พักประมาณบ่ายโมง ห้องพักจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เราจองไว้ทั้งหมดหกแคมป์นะคะทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศ รวมถึงราวตากผ้าของเรา ที่เราตาก เดี๋ยวดูเลยอายเขาตัดภาพนะคะ ตัดภาพไปที่ห้องพักของเราดีกว่า เออตอนแรกนะคะ เราคิดว่าห้องพักของเราอ่ะ จะร้อนแน่เลย เพราะว่าคิดว่ามีแค่พัดลม แต่ว่าสรุปแล้วก็คือแบบสบายมากค่ะทุกคน เตียงก็นุ่มนะคะ ท่าดาม ก็คือจะเป็นเอ่อสองเตียงเขาให้พักได้ถึงสี่คนนะคะ แบ่งเป็นคนละสองก็หารเอ่อสองครอบครัวได้นะตกคนละห้าร้อยบาท นี่ค่ะ ที่นอนนุ่มมาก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 แล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ แอร์เคลื่อนที่ เย็นมากนะคะนอนสบาย อาจจะไม่ได้เจี๊ยบเหมือนห้องแอร์แต่ว่า เหมาะเหมาะกับบรรยากาศพักผ่อนแบบริม
แล้วก็นี่เด็กๆทั้งหลายนะคะ เพิ่งตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอ่างของเรานะคะทุกคน เราตั้งใจว่าเราจะลงอ่างคืนนี้นะคะ เราตั้งใจว่าเราจะลงอ่างกับสามีเมื่อคืน แต่ว่าน้ำไม่เป็นใจน้ำไม่ไหลเลยค่ะ ก็เลยอดนะคะ อากาศดีมากค่ะตอนเช้า ขาดกาแฟนะคะ เราทำกาแฟหกแล้วเมื่อกี้นะคะ แก้วหนึ่ง เดินไปเตะทิ้งเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้องไก่นะคะ วิ่งไล่กันกุ๊กกุ๊กตัวผู้ตัวเมียอยู่นะคะ กลางป่ากลางเขา ตรงนั้นไม่ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ให้เด็กน้อยไปกระโดดได้ แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะทุกคน ห้องน้ำรวมแต่ก็ไม่มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนะคะ ก็จะเย็นๆหน่อยค่ะ ช่วงนี้ เดือนพฤศจิกายน อันนั้นเป็นอ่างของเพื่อนนะคะ ใหญ่มาก อ่างแต่ละขนาดจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครจะเลือกที่พักเอาเลือกไซส์เลือกขนาดเอาเองนะคะ พอเลี่ยงค่ะ เดี๋ยวไปดูอ่างจากุซซี่นะคะ ไปดูอ่างจากุซซี่ของเพื่อนนะคะ อันนี้ไซส์เล็กหน่อย อ่างไซส์เล็ก แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ห้อง อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ อันนั้นลงอ่างยังคะเมื่อคืน เมื่อคืนได้ลงอ่างไหมคะ ไม่ได้ลงอ่างเหรอ ลงที่นอนอย่างเดียว กิ้วกิ้ว <laughs> ได้น้องจะอมไหมคะ อันนี้ครอบครัวที่สาม ครอบครัวที่สี่ครอบครัวที่ห้า
ที่นอน
ที่นอนสุขวิญญาณ แต่ว่าอ่างอันนั้นมันจะใส่น้ำไปแล้วมันจะไม่อยู่นะน้ำมันจะไหลออก แล้วแต่แล้วแต่ห้องที่เลือกเอา
ไม่ไม่มีจุดไง
ถ้าเราหมุนปิดไม่ดีมันก็จะไหลซึมออกวิวหน่อยโอ้โหก็รู้สึกเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนจะกลับเนี่ย มึงก็มาถ่าย ไอตอนมึงมา มึงไอตอนมึงมา มึงก็ไม่ถ่ายไอ้นี่ตอนที่น้ำมันเต็มๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ของเขาสวยๆมึงไปซื้อสไลด์มาตีไป
ไอ้อูรีวิว
ไปไปเดี๋ยวไปเก็บของก่อน เดี๋ยวคืนนี้ยาวไกล
ขอบคุณคุณอู๋ที่ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
สัมภาษณ์แล้วอาจารย์ฟุ๊ก ประตูแดงขอสอบถามความรู้สึกเมื่อคืนหน่อยค่ะว่า
เมา
กี่ <laughs> กี่ดอก <laughs> ได้กี่ดอก มาดูครอบครัวที่สองครอบครัวที่สามครอบครัวที่สองครอบครัวที่สามรีวิวเตียงนอนเมื่อคืนหน่อยค่ะเราจะทำรีวิวเตียงนอนเมื่อคืนหน่อยค่ะ
ก็ดีค่ะ
ได้กี่ กี่ครั้งสองครั้งสามครั้ง ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะบ้านนี้บ้านนี้อุ๊ยไปรับเด็กอ้วนมาแล้ว รีวิวเตียงนอนเมื่อคืนหน่อยค่ะ ได้กี่ดอก
เป็นเป็นสัตว์อยู่
เป็นวัน
อ่า
ได้เป่าเทียนไหมคะ ได้เป่าเทียน
ไม่เป่า
ก็ต้องบอกเลยว่าโดยรวมอะธรรมชาติแบบฮีลใจเรามากเลย แต่ขอพูดข้อเสียนิดนึงเนาะก็คือห้องน้ำเขาจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะทุกคน เราก็ค่อนข้างที่จะแบบหนาวสั่นกันเลยที่ต้องตื่นมาอาบน้ำช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนเนาะแต่ว่าของตังเองนี้ก็คือมานั่งตรงนี้เลยมานั่งตรงนี้แล้วก็อาบน้ำเลยเมื่อตอนเช้าๆอะค่ะค่ะยังไงก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กด
เล่นเพลงอื่นที่ยังเป็นเนาะ
Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะฝากกดติดตามวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมวิดีโอของเราจนจบเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บๆ
เอ๊ะทำหน้าดีๆดิ อย่ามาโฟเทลงมา ฝนเทลงมา